เป็นแบบอยากทำอะไร
ผมเรียนไฟแนนซ์มาเด็ก
ตามทวงหนี้เหรอ
ไม่ใช่
ไฟแนนซ์
ไฟแนนซ์ก็คือแบบวางแผนการเงิน
อ๋อ
ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น โอ้โห
ยายคนนี้อ่ะกูนึกอย่างเดียวเลยจะเอารถเข้าจะเอาอะไรเข้าอย่างเดียวกูดูทรงแล้วเวียชิดมันนี่อย่างเดียวอ่ะ
โอ้ยอย่าคุยกับคนแก่อย่างกูเลย ไฟแนนซ์มันคือยังไงลูกวางแผนการเงิน
ใช่ คนเราเนี่ยวัดว่ารวยไม่รวยไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินในบัญชี
ถ้าเงินเฟ้อเนี่ยเอาอีโนโรยหายไหม
ไม่ใช่
อันนั้นมันกด
อันนั้นมันกดโอ้ย
อันนั้นมันกด
มึงก็พอกับกูเลยเมื่อกี้
โอ้ย
สมมตินะอาชีพเนี่ยหลักๆเลยถ้าเกิดเรียนด้านนี้มันต้องไปสายไหน
เป็น feel แบบว่าเราให้คำปรึกษาอย่างเช่น สมมติพี่มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแบบว่าถ้าพี่ไว้เงินไว้เฉยๆไงพี่คิดว่าเงินพี่เนี่ยอยู่เท่าเดิม
มันงอกเงยไหม
แต่จริงๆพี่อะโดนด้อยค่า จากเงินเฟ้ออยู่ทำให้มูลค่าของพี่ลดลง
เออ
เงินกูลดลงตอนไหนเนี่ย
เออยังไงต่อ
เฮ้ยเราอีกเฮ้ยไม่เคยมีไม่เคยเห็นมุมนี้นะ
ไอ้นี่ รายการผมมีสาระนะ ต่อ
จริง ๆ มันวัดจาก CPI ครับ ก็คือ Consumer Price Index ก็คือมันมาจากการที่ว่าสมมติพี่อะพี่มีเงินอยู่ 100 บาท
เออ
30 ปีที่แล้วสมมติข้าวจานละ 20 พี่ซื้อข้าวได้
เออ
5 จาน
จ้ะ
พี่รวย แต่ทุกวันนี้เนี่ยสมมติข้าวจานละ
เออ
70 บาท
อืม
พี่ซื้อข้าวได้แค่จานเศษ
เออถูกคราวนี้เราต้องไปวางแผนว่า
เออ
วางแผนให้เขาเช่นคุณควรเอาเงินไปอยู่ตรงนี้นะมันจะได้งอกเงยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ๋
ลงกองทุนนี้อะไรอย่างนี้
ใช่ ซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของพี่ว่านิสัยของพี่เป็นแบบไหน
อ
แบบเป็นคนรับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน
เก่งนะเนี่ย
ลูกมีความรู้เยอะเนี่ย
เก่งนะเนี่ย
สามารถทำแบบงานสายนี้ได้เลยอ่ะ
แต่ว่าพอมาเข้าวงการปุ๊บ
เออ